เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าทุกชิ้นเนี่ยที่ซื้อจากแม็คโครเนี่ยอันเนี้ยมั่นใจได้
อา
นะคะ รับรองว่าไม่มีอันตราย ก็ถ้าเกิดว่าต้องการคนรู้ใจสำหรับผู้ประกอบการก็มีแต่มิตรแท้โชห่วยเท่านั้นแหละค่ะ ในฐานะจัดซื้อค่ะ ก็ต้องช่วยร้านโชห่วย เพื่อให้มีกำไรเพิ่มขึ้น เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ ก็อย่างที่คุณเคนแนะนำสินค้าพวกแอโร่ไปเมื่อกี้อะค่ะ อันเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่ช่วยให้ทางร้านเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรเยอะขึ้นได้ เพราะว่าการที่เราผลิตสินค้าแอโร่ขึ้นมาแต่ละตัวเนี่ยเราได้ทำการเปรียบเทียบคุณภาพกับสินค้าในแบรนด์ชั้นนำทุกตัวเพื่อให้ทางผู้บริโภคแล้วก็ทางเจ้าของร้านเองเนี่ยมั่นใจนะคะว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณภาพ
ค่ะ
ผ่านการควบคุมคุณภาพ ทุกคนจะมั่นใจได้และมีกำไรเยอะขึ้นด้วยค่ะ ขอให้เป็นทางเลือก
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีสินค้าหลากหลายให้เลือกสินค้าจากผู้ประกอบการทั้งหลายที่
อา
พันธมิตรของเรา
ร่วมงานอยู่เนี่ย
อา
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วณวันนี้เนี่ยค่ะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเข้าไปใน store เนี่ยอาจจะเห็นว่าเริ่มมีสินค้า Import นะคะสินค้าที่เรานำเข้ามาจากหลายๆประเทศ ทุกสินค้าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่านำเข้ามาโดยแม็คโครเนี่ยค่ะผ่านการตรวจสอบแน่นอนข้อแรกเลยเนี่ยเราจะหาโรงงานที่ได้รับมาตรฐานที่มีมาตรฐานก่อน เราต้องเอาโรงงานที่ได้ผลิตสินค้าที่มีมาตรฐาน
อา
จากต่างประเทศนั้นๆก่อนนะคะแล้วเข้ามามาผ่านการตรวจมาตรฐานจากอย.ในประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าทุกชิ้นเนี่ยที่ซื้อจากแม็คโครเนี่ยอันเนี้ยมั่นใจได้
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าต้องการคนรู้ใจสำหรับผู้ประกอบการก็มีแต่มิตรแท้โชห่วยเท่านั้นแหละค่ะ